สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการทำถั่วงอกนะครับ ตอนนี้กำลังจะล้างถั่วงอกนะครับ ถั่วงอกจากฟาร์มเทพนิมิตนะครับ ก็ ถั่วงอกนี้ก็ งอกไปได้4 วันนะครับ วันนี้ 4 วัน นะครับ เพราะว่า เพิ่งจะไปเรียนรู้วิธีการเพาะถั่วงอกจากวัดเทพนิมิตนี้มานะครับแล้วก็เลยลองเพาะดูนะครับ อันนี้เป็นถั่วงอกที่เพาะได้แล้ว 4 วัน นะเดี๋ยวก็จะทำจะดูวิธีล้างนะครับ พอเราได้ถั่วงอกมานี้เราก็เอาเทลงไป นะครับ จะเห็นนะครับ ท่านจะเห็นว่าเนี่ยถั่วงอกที่มันเรียงกันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะขึ้นเรียงมาเป็นของมันของไข่ของมันเลย อันนี้พื้นนี่ผมก็ใช้กระดาษ ที่เรียกนะ paper towel นะครับ paper towel รองอันนิดนึง ต้นถั่วงอกที่มันออกมาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันจะยาวอย่างนี้เลย นะครับ อันนี้ 4 วันนะครับ พอดีเราอาจจะนับวันผิดไปหน่อยนะครับ มันก็เลยถั่วงอกมันก็เลยยาว <laughs> ยาวเกินไปหน่อยเนาะส่วนวิธีล้างก็จะ พอเราเอาถั่วงอกมาใส่แล้วครับ เราก็เอามือค่อยๆชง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 นี้นะครับ เอามือเกลี่ยอย่าเกลี่ยแรงนะ เพราะว่าถ้าเกลี่ยแรงเนี่ยต้นถั่วงอกมันจะหักอีก นะครับ พอเวลานั้นเราเอาไปทำส่งลูกค้าเนี่ย เราเอาเกิดว่ามันต้นที่มันหักแล้วมัน เราหยิบใส่ไปในถุงด้วยมันจะพาให้เพื่อนเน่าไปด้วย เน่าไวนะ อันนี้เราก็ทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตะล่อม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 มันไปไว้นะครับพอมันออกมาอย่างนี้เราก็ช้อน นะครับ นี่เราก็ช้อนออกอย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็ทำตามเขามาเลยนะครับ เรียนรู้ตามเข้ามานะครับ จากวัดเทพนิมิตสอนมานะครับ แบบนี้แล้วเราก็เอานี้แยกไว้ต่างหากเพราะว่าจะเอาไปทำปุ๋ยต่อ นะครับ พวกนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับเอาไปทำปุ๋ยต่อ อย่างนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็พอที่เหลือๆเนาะ ส่วนบางส่วนน่ะนะครับ เปลือกมันบางส่วนน่ะมันก็ จะร่วงลงไปที่พื้น นะครับเราก็ทำอย่างนี้ ล่อมล่อมล่อมไปสีเหลือแล้วก็ชง แล้วก็เอามาใส่ขาที่สองนี่ นะครับ วันนี้จะเอาไปส่งเขานะครับเขาสั่งมาเขาสั่ง ร้านค้าเขาสั่งไว้2ที่นะครับ ที่นึงก็40 พาวนะครับ อีกที่นึงนั้น25 พาวนะ แต่ว่าคิดว่าจะเอาไปส่งที่ร้าน25 พาวก่อน นะครับ เพราะว่าร้าน25 พาวเราไปดิวราคามาได้ค่อนข้างดีนะ เราไปดิวมานี่เขาให้พาวละ2เหรียญนะครับ บางคน <laughs> คนบ้านนอกเรานะครับ เราอันนี้ไม่ได้ดราม่านะไม่ได้ดูถูกนะบางทีบอกว่าเอ๊ะพูดคำว่าพาวพาวมันเป็นยังไงวะ เอาง่ายๆเนาะภาษาบ้านเราเขาเรียกว่า1พาวเนี่ยเท่ากับ4 ขีดครึ่งนะครับ4 ขีดครึ่งก็เกือบครึ่งกิโลนะ ถ้าสรุปตัวเลขง่ายๆนะครับ1พาวเนี่ย1พาวเนี่ยก็จะได้4 ขีดครึ่งนะครับ ถ้าเราขยุมเพิ่มไปอีก1ขยุมก็จะเป็นครึ่งกิโลนะครับ1พาวก็เท่ากับครึ่งกิโล แล้วครึ่งกิโลที่เนี่ยเขาซื้อ2เหรียญนะครับ2เหรียญก็ตอนนี้ราคาที่เมืองไทยก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ80ใช่ไหม70-80 บาทนี่แหละครับ คือครึ่งกิโลประมาณ75ก็แล้วกันเนาะ กิโลนึงก็ประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ72 450ก็แล้วกัน <laughs> ตัวเลขกลมๆนะครับพอเรามาใส่อันที่2เนี่ยครับ เพื่อที่จะคัดเอาเปลือกมันออกอีกเนี่ยเปลือกที่มันติดอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย นะครับ อันนี้อันที่2นะครับ อันนี้เป็นอันที่3อันนี้เป็นอันที่3นะครับ อันที่3เนี่ยไอสูตรของเราเราจะใส่มะนาวนิดนึงนะครับ มะนาวก็ทำแค่อย่างเงี้ยพอ นะครับจากให้มันเป็นกรดก็ให้มันเป็นด่างไปนะครับ เพื่ออะไรนะครับเพื่อทำให้ถั่วงอกเรา มีความขาวขึ้นแล้วก็กรอบขึ้น แล้วก็พอเวลาเราเอาไปส่งลูกค้าเนี่ยเราก็เก็บไว้ได้นานนะครับ อย่างเงี้ยถั่วงอกของเราเงี้ยนะครับ เก็บไว้ได้3วันนี่ยัง3วันนี่ยังขาวใสยังกรอบอยู่นะครับ ก็จะไม่ เน่าไวนะครับอันนี้เราก็มาใส่ตะกร้าแล้วไว้แล้วเราก็จะ ผึ่งมันไว้นะครับ ผึ่งมันไว้สัก5 นาทีนะครับให้ถั่วงอกมันหมาดๆนะครับจากนั้นเราก็จะแพ็คใส่ถุงแล้วก็เราก็จะเอาไปน็อกไว้ในตู้เย็น นะครับแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้เพื่อน็อกถั่วงอก น็อก <laughs> ในที่นี้หมายความว่าเราเอาไปสตาร์ฟมันไว้นะครับไม่ให้มันเหี่ยวเร็วไม่ให้มัน เน่าเร็วนะครับ อันนี้เป็นถั่วงอก4 วันเนาะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับ ก็กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับเดี๋ยวเรา จะมาทำคลิปต่อไปตั้งแต่การเริ่มปลูกเลยนะครับ เป็นการทำถั่วงอกในประเทศอเมริกานะครับ ถามว่าอ้าวทำไมจะต้องมาทำถั่วงอกอ่ะสาเหตุคือเราไปหาซื้อกินแล้วมันไม่ค่อยมีขาย นะครับไปซื้อร้านค้าทีว่าจะไปซื้อมาผัดไทยไปซื้อมานั่นน่ะ มันคนที่เขาทำมาขายอ่ะมันก็ทำไม่สวยไง เราก็บอกว่าโอเคถ้างั้นเราก็ ทำมาขายให้ร้านค้าเลยก็แล้วกัน นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงวะเราก็เลยไปเรียนรู้ การทำจากวัดเทพนิมิตมานะครับ ก็เลยเอามาทำเนี่ยครับสุดท้ายแล้วก็ได้แค่นี้ได้แบบนี้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับ